สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางร้านทียูโมบายทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพรวิเศษอีกแล้วนะคะ วันนี้พรวิเศษจะมาแนะนำเรื่อง การดู วิธีการเช็ค เรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่ หรือว่าตัวเครื่องสมาร์ทโฟนของเราทำไมถึงร้อนผิดปกตินะคะ ตามปกติแล้ว สมาร์ทโฟนของเรานะคะ ถ้าหากเราซื้อมานะคะ ก็จะมีการชาร์จปกติที่ 1 ชั่วโมง หรือ 1 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ก็จะ สามารถชาร์จไฟได้เต็ม 100% นั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าชาร์จทั้งวันชาร์จด้วยเล่นด้วย จะมีข้อเสียก็คือจะทำให้เครื่องร้อนแบตเตอรี่ของเราก็อาจจะเสื่อมคุณภาพได้ง่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆทุกคนนะคะ เวลาชาร์จแบตนะคะ ให้ ชาร์จไฟให้เต็มที่ก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาใช้งานจะดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าชาร์จด้วยเล่นด้วย ก็จะทำให้ตัวเครื่องของเรารวนด้วยนั่นเองนะคะ อาจจะกินกระแสไฟ อาจจะชาร์จเต็ม แต่ อาจจะไม่ได้ทั้งวันเหมือนตอนที่เราซื้อมาครั้งแรกนั่นเองนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะพรวิเศษก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ชาร์จไฟให้เต็มแล้วค่อยใช้งานจะดีกว่านะคะสำหรับสาระดีๆแบบนี้พรวิเศษก็ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวมีสาระดีๆอะไร เดี๋ยวพรวิเศษจะมาเล่าสู่กันฟังอีกสำหรับวันนี้พรวิเศษต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย